อ้าวก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม minecraft pixelmon นะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในยิมนะครับ เป็นยิมพืชเนาะ น่าจะยิมพืชนะครับ โอเค เราขอเก็บเลเวลก่อนไอ้พวกนี้ก่อนละกันนะครับ โอ้ย อันนี้กัน มาในท่าใหม่มาละ ท่าสุดแรง ลูกเตะไฟนะครับ ไปพ่นไฟไป เอมเบอร์ เตะไฟไป อุ้ย ตัวนี้มันเยอะจังเลยเนี่ยทำไม monster มันเยอะมากไอ้ตัวนี้ หมดยางหมดแล้วเนาะ โอเค โอ้โห เต็มเลยอ่ะ ขอหยิบแล้วกัน <laughs> เยอะมาก เยอะมาก เอาทำโปเกบอลได้นะครับ โอเค แล้วก็มาสู้กันต่อนะครับผม ไป เอมเบอร์ เรียบร้อย เอมเบอร์ต่อ อะไรว่า เอมเบอร์รัวๆจังหวะนี้ แล้วมันต้องไปไหนต่อเนี่ย รู้สึกว่า ทางมันไปหมดแล้วใช่ไหม ต้องหาหัวหน้ายิมนะครับ ซึ่งเราก็เข้าตรงนี้เนาะ ตรงนี้ต่อ ปุ๊บ อ้าว ตรงนี้มืด มืดแบบแปลกๆ เดี๋ยว โผล่ไหนเนี่ย โอเค ตรงนี้เข้าได้ไหม เข้าได้นะครับ แล้วก็ เลยมันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนไหม โอเค ตอนนี้เราก็มาข้างบนแล้วนะครับ ซึ่งข้างบนนี้มัน ให้อะไรเราไหมอะ อ๋อ นั่นไงหัวหน้ายิม เจอสักที <laughs> อยู่ข้างบน หวัดดี เวล15นะครับผม โอเคไป ลูกเตะไฟไปเลย เตะเข้าไป เตะเข้าไปอีกนะครับผม แล้วก็เตะเข้าไปอีก แล้วก็เตะเข้าไปอีก บอกเลยว่าเตะรัวๆจังหวะนี้ แล้วก็พ่นไฟอ่ะ พ่นไฟบ้าง นะครับผม แล้วก็เตะเข้าไปอีก โอเค เรียบร้อยเขาได้ ลีฟเบดนะครับ แล้วก็เหรียญตายิมนะครับผม สุดยอดไปเลย ซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่มีโปเกบอลเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าโปเกบอลเนี่ยหาอยู่ไหนนะ โอเค แล้วก็ เดินทางกันต่อนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหมู่บ้านใกล้ๆเนาะ ซึ่งเกิดหมู่บ้านใกล้กันมาก ตอนแรกหาหมู่บ้านไม่เจอเลยนะครับ แต่พอเจอหมู่บ้านปุ๊บก็เจอต่อเนื่องกันแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันกวนผมหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็ คนขายของนะครับ รู้สึกว่าโปเกบอลนี่จะไม่ขายแล้วหรือเปล่า เพราะมันไม่มีคนขาย โอ้นี่เจอละ นึกว่าไม่มีใครขายโปเกบอลซะละ โอเคนะ เราจะเป็นเกตบอลแล้วกันเนาะ นั่นดิสนะเกตบอล มีเท่าไหร่อ่ะ ได้ 8,000 ได้เท่านี้ก็เอานะครับผม โอเค ได้มาแล้วนะครับโปเกบอลเนาะ โอ้ แล้วก็เรามี อะไรเนี่ย เยอะเลยนะครับ มีของเยอะมาก เยอะมากมาก เดี๋ยวขอเคลียร์ของนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ใช้ ไม่ใช้ อันนี้ก็ไม่ใช้ไปก่อน ไอแผ่นนี้น่าจะเอาใส่อาซิอุสแล้วเปล่า โอ้ย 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 นี่ใครเนี่ย โอ้ย ABC นี่ว่ะ ไปเลย เฮ้ยเราสู้ได้ไหมเนี่ย เตะเข้าไปครับผมอู้เหลือ6% น่าสู้ได้อยู่มั้ง ใช่ไหม ไปพ่นไฟ โอเคครับผม จบละ มัน NPC กี่ตัววะนั่นน่ะ ขึ้นยังไงนะขึ้นตรงนี้ดีกว่าเนาะ ได้ไหม ขึ้นมาอยู่ดีนะโอเคไม่เป็นไรเราจะใช้ ดวง เขาเรียกว่าดวง ดวง ดวงอยู่ไหนดวงปั๊บขึ้นมาตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ โอเค เก็บเข้ามา เอาที่นอนออกมานอนจังหวะนี้ดึกแล้วนะครับดึกพอดีเลยแล้วก็นอนได้แล้วนะครับ ปุ๊บ โอเค โอเคครับผมเช้าที่สดใสนะครับอีกวันหนึ่งเนาะ แล้วก็ มีอะไรบ้างเนี่ยมีนกตัวนี้นกอีแร้งแข้งโคล้งกำลังบินวน รอบหลังคาบ้าน เลเวล60ด้วยเอาดิ เตะเข้าไปครับผมเตะเข้าไป รู้สึกว่าจะไม่เข้าเลยนะครับเอา Ember แล้วกันนะ โอ้โห เราตายก่อนแน่ๆเลยนะครับ งานนี้ไม่น่าห้าว เรียบร้อยตุยนะครับตุยเย่ ตุยแล้ว ต้องมีไปหาหมอ หมอช่วยด้วย โปเกมอนเรามันกระจอกเกินนะครับหรือว่าเรามันกระจอกไปเราดูเลเวลมันนะครับ โอเค หมอสวัสดีครับหมอ ยังไงก็มาแล้วก็ขอของหน่อยละกันนะหมอ แม่ของหมอนี่มันราคาแพงใช้ได้นะเนี่ยรวยรวยรวยไปขายนะครับหมอ <laughs> ตอนนี้คือมีความคิดที่อยากได้โปเกมอนน้ำนะเพราะว่าเอามาว่ายน้ำนะครับ ใช่โปเกมอนน้ำก็ว่ายสามารถก็ว่ายน้ำไม่ได้เร็วนะก็เอามาใช้ทางน้ำได้นะครับโอเคแล้วก็ไปหาภารกิจ ก็คือหาโปเกมอนน้ำได้เลย ซึ่งเราจะเริ่มจากตรงไหนดี แล้วก็ไม่ต้องเริ่มตรงไหนหรอกแล้วก็มายืนตรงนี้แหละ มาเบ็ดตกปลาที่เราขโมยมาจากเรือสำราญ ตรงไหนตรงนี้ไปไป โอเคครับอันนี้คือจะมีโอกาสได้โปเกมอนธาตุน้ำนะครับแน่นอน 100% ละแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ ปึ๊บ ยังไงยังไง อ้าว ไม่มีอะไรกิน รอครับรอ มาไหม แล้วมันตกปลายังไงเนี่ย เอ้าทำไมไม่มีอะไรอ่ะ ปึ๊บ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 ไม่ใช่เอาน่าจะขี้ขวาเนาะโอเครอ โอ้ โอเครอ ยังไง เดี๋ยวน้ำมันตื้นไปเหรอใช่ไหมอุ๊บ อุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อปูนะครับอ๋อน้ำไม่ตื้นก็ได้อยู่นะครับ เอาตายเลย กุ้งล็อบสเตอร์ผมตายเลยนะครับซึ่ง มันไม่น่าจะได้นะ ผมมี13ลูกนะครับ โอเคเอ้ยอันนี้บินได้อยู่ตรงนี้นะใช่ไหม ใช่แต่ว่าโอ้ยตายก่อน buff up นะครับไม่เอาเป็น skill buff ตัวเองนะครับ ไม่เอา ไปเดินทางต่อจากวันนี้ ถ้าใครมีอะไรแนะนำผมได้ก็แนะนำผมได้นะครับเอ้ยถ้าใครมีอะไรอยากจะแนะนำสิ <laughs> โอเคก็แนะนำผมได้นะครับผมเพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเกมนี้ ก็คือ มีโปเกมอนตัวเดียวก็เอาจบเกมเลยละกันอย่างเงี้ยเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับโอเค ตัวนี้ก็มีเรือเนาะเรือนี้ไม่ต้องขึ้นใกล้นะครับเพราะว่า มันก็ drop อะไร ไอ้พวกเบ็ดตกปลาที่แบบดีๆหน่อยก็ไม่รู้จะ drop ไหมนะครับแต่ว่าเรามีเท่านี้ก็พอละ โอเคขึ้นไปต่อนะครับจากวันนี้เฮ้ยตัวอะไรน่ะ มันเป็นไอ้พวกธาตุไฟหินไอ้พวกเหล็กหินดินทรายไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับจะได้พวกที่แบบ โปเกมอนปลา แต่ไม่หาสักทีโปเกมอนปลาโอเค เราหาโปเกมอนตรงปลาตรงภูมิภาคนี้ได้ไหม อันนี้หมีข้อโลกนะครับไอหมีข้อโลก ปึ๊บโดดมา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  เราต้อง raid boss ได้แล้วเนี่ยใช่ใช่ raid boss ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มารอ ดูซิจะได้ตัวอะไรนะครับ ต้องมี quick ball เนาะน่าจะดีเลยนะครับจังหวะนี้อ้าวยังไง ปึ๊บ ติดไหม ติดหรือไม่ โอเกียร์ดอสนะครับเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะโอเคเราจับนะเราจับ เพราะว่าเราตีไปมันก็ตายอ่ะ แล้วก็ ลองปาดูไปนะเผื่อฟุกติดนะครับ เพราะมันก็วิวแค่15เองนะครับ ติงติงติง โอ้จับอุ้ย อุ้ย เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะบอกแล้วนะครับของจริงมาต่อไปก็ได้เวลาเก็บเวลน้องนะครับอู้ โอเคนี่ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย ตัวอย่างเล็กนะครับเวล30อุ้ย อ้าว อดเก็บเวลน้องเลยนะครับเพราะว่า มันเดินเข้ามาแบบนี้เลยนะครับโอเคงั้นเปลี่ยนตรงนี้เป็นนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก่อนนะครับ ปุ๊บโอเค ฮัลโหล ไปสู้ต่อครับตอนนี้โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าอีกนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะเปลี่ยนตัวละครแบบ รวดเร็วนะครับให้แบบลงไป เจอหน้ากันเธอแรกเฉยๆนะไม่ต้องให้มาสู้อะไรมากนะครับ นี่งานเก็บเวลนะ โอ้ยมันดูดพลังมันดูดพลัง อันนี้แปลว่านี่ธาตุพืชแน่ๆเลยนะครับ เพราะธาตุพืชมันจะดูดพลังได้ใช่ปะ โอเคไปยิงไฟไปนะครับเข้าทางเราเลยนะครับ ตอนนี้เวลเท่าไหร่ละเวล17นะครับ ขึ้นมาค่อนข้าง noise อันนี้ตัวอะไรอ่ะอุ้ย ทำไมตัวมันน่ารักจังเลยอ่ะ มันกลมๆดีนะครับ เอ้ยอันนี้มี เขาเรียกว่าอันตาบอลจะเอ้ยหลายๆรอบเลยฮะ มาตอนนี้คือเกียร์ดอทเราต้องเวลตันไม่ใช่เวลตันสิต้องอัพร่าง3ในวันนี้ นะครับไม่รู้มันอัพร่างไหนนะไม่รู้มันอัพเวลเท่าไหร่ด้วยนะครับคือจะทำไปเรื่อย เอายังไงเตะโดนไหมเนี่ย เอาไม่โดนก็ Ember แล้วกันนะครับ เอาเฮ้ยเราช้ากว่าเหรอ อ๋อเราติดชานะครับมันเลยปล่อยไม่ออกใช่ไหม น่าจะใช่นะ double click ไปนะจังหวะนี้ โดนดิโดนโดนโดน โอ้มันอัพ defense รัวเลยอะ เฮ้ยอะไรนี่ EVO หรือเปล่า อ้าวนึกว่า EVO Platinum Pad นะครับโอเค เอ้ย EVO เอ้าเดี๋ยวมา EVO เวลแค่นี้เหรอมันไม่ใช่เวลสูงๆเขา EVO เหรอ ตอนนี้ก็ได้เกียร์ดอทโปเกมอนธาตุน้ำที่เราต้องการแล้วนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นตัวนี้นะที่เราได้นะ นอกจากว่าจะเป็นไอ้พวกปลาปกตินะครับได้ตัวนี้มาถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับสมสุดยอดมากเลย ปั๊บ มันคืออะไร heavy weight โปเกมอนที่มีน้ำหนักเยอะเหรอ เอาให้ตัวนี้เลยแล้วกันนะโอเคเนาะ <laughs> ให้ไปเลยไม่รู้เหมือนว่าใช้มันใช้ยังไงไม่รู้ให้ไปก่อนนะครับ โอเคต่อมาแล้วก็ได้เวลาทดลองแล้วนะ โอเคออกมาดูดิโอ้โห เป็นไงตัวใหญ่ปะ อ๋อน้ำแข็งบักอีก ไปขึ้นมา สวยนะครับขึ้นได้ละ อะไรเนี่ย ไปว่ายน้ำ ว่ายเร็วไหมอะ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะหรือว่าน้ำมันตื้น หรือยังไง อ๋อไปเลยไปเลยอ๋อติดบัว ตัวตั้งใหญ่แบกบัวไม่ได้นะครับ โอเคว่ายน้ำไป เฮ้ยนี่ไงนี่มันที่ raid boss นะครับที่ raid boss อุ้ยสองที่เลยเหรอ อันนี้ตัวอะไรอะ ปึ๊บอุ้ย ตัวนี้ไปนะครับไปสตาร์ท เอาแย่ละ ตัวเราจมน้ำเฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ ซูมมันได้ไหม ได้นะครับมันคือตัวอะไรไม่คุ้นหน้าอีกแล้วนะครับน่าจะเป็น patch ใหม่มั้งใช่ไหมหรือเปล่าหรือมันเป็นร่าง Dynamax แล้วมันเปลี่ยนร่าง ไม่น่าเกี่ยวนะครับ ไม่คุ้นหน้าเลยจริงๆร่างหนึ่งร่างสองก็ไม่คุ้นเลย โอเคอุ้ยตัวสมอนี่มันคือตัวอะไรไม่เคยเห็นเหมือนกัน ทำไมไม่รู้จักอะไรเลยอะตอนเนี้ยแย่ละ โอเค ไปบาสคิกมันน่าจะธาตุน้ำมั้ง ตีไฟเข้าไหมเนี่ย โอ้เข้านิดนึงนะครับ แต่ก็เข้าอยู่ โอเคยังไง ปลาปักเป้ายังไงครับปลาปักเป้า อุ้ยปลาปักเป้าก็ไดนามิกใส่ต่อครับผม อ้าวยังไงจังหวะนี้ ผมเมื่อกี้ตีเข้าโล่มานะไปบาคิกลูกเตะไฟ เตะเข้าไป โดนไหม โดนอยู่เหลือ 9.1% โอเค เอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆเรา พอเยอะก่อนเราต้องชนะมันดิ อย่างนั้นแหละครับผม สวย โอ้ได้ Water Stone มาด้วยนะครับผมสุดยอดไปเลยไปจับ1 2แล้วก็3เรียบร้อยครับผม ว้าว โอ้โหเดี๋ยวจมน้ำตาย เกียร์โดสออกมา ปุ๊บขึ้นมาครับผมโอเค เรา raid ต่อไหม raid ต่อไหม เพราะว่าดูก่อนนะว่าโปเกมอนตัวนี้มันคือโปเกมอนอะไรนะครับ อุ้ยไอ้สมอมันเนี่ยอ๋อไอ้นกเป็ดน้ำนะครับ ไปเราสู้เราสู้เราสู้เราจะเอานะครับ จะเอาให้หมด ไอ้ในโปเกมอนอยู่ในตัวนี้ก็โหดอยู่นะ เห็นเขาเล่นโหดอยู่นะครับผมไปดูซิ ไปลูกเตะไฟไปเลยอัดหน้าใส่มันเลย เฮ้ยบินไปไหนบินไปไหนบินไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน เอาเตะเข้าไหมเนี่ยโอ้เตะไม่โดนเหรออ้าวเตะเข้าไปโดนไหม อุ้ยเข้าแค่นี้เอง มันธาตุน้ำบินใช่ไหม แปลว่าก็ต้อง ท่าอื่นใส่มันแทนนะครับ ต่อยดีกว่าต่อยดีกว่า อ้าวตอนนี้ก็จัดการมันลงได้นะครับผมบอกเลยว่ายากลำบากมากเพราะเรา เป็นท่าที่แพ้ทางนะครับผม ไป นับ1นับ2นับ3โอ้โหดวงดีมากๆนะครับผมดวงดีมากๆออกมาเกียร์โดช โอเคขึ้นไปขึ้นมาโอ้โห โอเคผมเราจะนอนนะเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ โอเคครับโปเกมอนน้ำน่ะโปเกมอนที่ใช้ในทางน้ำเราก็ได้แล้วเนาะ ทางบกเราก็ได้แล้วนะครับ ใช่ไหมอันนี้มันบินนี่มาบินได้ไหมเอาเราสิ เอามาดูหน่อยสิ นี่คืออะไรเนี่ยมีอะไรบ้างในตัวบ้างเนี่ย บอกเลยว่ารกมาก ไม่เคยแบบ ว่าง บินได้ไหม เฮ้ยบินได้ โอเคก็แปลว่า เราก็ได้ของอำนวยความสะดวกเนี่ยครบแล้วนะครับผมต่อมาก็คือ จบคลิปครับเอ้ยไม่ใช่ อีกสักแป๊บนึงเขาจบคลิปแล้วกัน เราจะมาดันต่อนะครับดันอะไรดันอะไร ลงดันเหรอไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าหามอนต่อครับ ปั๊มเวลมอนต่อนะ ซึ่งมอนที่น่าสนใจในนี้ก็คือตัวที่3นะครับ ตัวนี้นะคือน่าสนใจมากครับมันคืออะไรเอ่ยตัวนี้ เราดูก่อนเนาะ ถ้าผีน้ำนะครับ เป็นผีน้ำนะเป็นผีน้ำโอเค ผีพายบ้านเรานี่เองนะครับ เอ้ยนี่ไงบอสไป เรา raid ต่อนะครับ เลเวล43นะแต่ตัวนี้เป็น raid เอ้ยดูก่อนว่ามันคือบอสอะไรนะ อุ้ยตัวนี้มี Mega ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันภูมิภาคอื่นเป็น ไอ้นิ่ม ไม่เราดูที่อื่นก่อนนะกันนะครับ เราต้องดูแลที่เพื่อประกอบการตัดสินใจ อันนี้คือตัวอะไรอ๋อนี่ตัวแพะไอ้แพะนั่นนะไอ้แพะสีเขียวๆอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ดารุมะปะ ไม่ใช่ แต่แปลกๆนะครับ ไม่รู้เหมือนกันไป เอาธาตุแข็งเอาธาตุไฟไปสู้นี่บ่าไม่เป็นไรช่างมัน น้ำไปสู้เยี่ยม เอ้ยดารุมะนั่นแหละแต่เป็นดารุมะ ร่างน้ำแข็งใช่ไหมดารุมะปกติมันเป็นธาตุไฟใช่ไหม ดารุมะกะแต่เป็นภูมิภาคของน้ำแข็งนะครับซึ่งมันก็ไปไกลมาก ไวกา Poison Sting ไปติดพิษไปน้องหนู อ๋อไม่ใช่ท่าเรานี่หว่าท่าใครเอ่ย ตีโดนไหมเนี่ย อ๋อพากันรัวๆ รอยังไง ตีเข้าไปครับผมตอนนี้เหลือเรื่อง 67% โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ตายแล้วนะจะดารุมากะเอ้ยแต่บอสเกิดเยอะมากนะครับ ได้ IB มาด้วยนะถ้า IB 1 2แล้วก็3โอ้โหดวงดีมากๆแล้วก็ Evolution นะครับมาดูกันว่า ร่างพัฒนาของมันจะเป็นอะไรนะครับ ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันร่างเป็นยังไงนะครับ ฮะ นี่มันตัวอะไร พอท่านเอา สติงอ่ะเอาท่านนี้แล้วกันเนาะ อ้าวเจอตัวอะไรเนี่ย อ้าวกัดไปกัดไป สู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้อยู่เนาะ น่าสนใจเหมือนกันไอตัวเกดดอท ไป โอ้ย เราเนี่ยเราจับไหมไม่จับนะตัวนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็เจอหลายครั้งแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกัน EP หน้าๆนะ ไอตัวนี้นะถ้าอยากให้ จับตัวอะไรก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับ บอกให้จับเหรอ <laughs> บอกสถานที่เกิดนะครับไม่รู้โอเคไปไปไป ส่วนนี้ของเราเต็มตัวมากๆนะเราต้องกลับไปเก็บของก่อนนะครับซึ่งแต่เราไม่เก็บเพราะเราของจริงอยู่แล้ว โอ้ยมันตัวเดิมนี่หว่าโอ้ มาตัวใหม่นะครับไม่ใช่ตัวใหม่อะไรเลยนะครับ ไปออกมา อุ้ย เรียนไอบีไม่เป็นนะสวอโลไป มาตอนนี้เรามีท่าน้ำแข็งแล้ว เอ้า จะมาเจออะไรอีกล่ะ เอาอยู่ไหนออกมาสิ ปึ๊บไปบิน โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมซึ่งถ้าใครให้มี part ต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าพี่ครับเล่นโปเกมอนหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมโอเคกดไลค์ผมเยอะๆนะ ขอสัก5ไลค์พอนะครับโอเคบ๊ายบายเฮ้ยเพิ่งก่อนจบขอดูตัวนี้ก่อนมันคือตัวอะไร เฮ้ยอะไรอะ แพะอ้วน เหรอ โอ้ มาแล้วขอเคลียร์เฮ้ยแต่มัน4ดาวโอเค4ดาวนี่คือค่อนข้างจะโหดนิดนึงนะครับ ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่จังเลยอะ โอ้ยแกะวัว มาถ้าธรรมดาใช่ไหม เจอเอ้ยธรรมดาก็แพ้ต่อสู้นี่หว่าทำไมแพ้ต่อสู้เนี่ย ไป double kick นะครับโดนไหมเนี่ย ฮะ โอ้ย จะตายพวกเราจะตายซะแล้วไปเตะเข้าไปโอ้ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันครับว่าเราจะจับมันได้หรือไม่อย่างไร เป็นยังไงไปดูครับ นับครับ1ครับ นับครับ2ครับนับครับเอ้า ทำไมกันนะ ฮะ ของก็เต็มตัว แพ้ได้ยังไงนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคสัปดาห์นี้ก็ บ๊ายบายแล้วกันนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม See you tomorrow อ้าว